Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game <laughs> เออก็กลับกันมาแล้วนะจ๊ะฮะช่วงบ่ายๆเย็นๆอย่างนี้นะครับก็ผมยังมีแพ็คที่ค้างอยู่นะครับเพลินลงส่วนไป <laughs> เพิ่งโผล่หัวขึ้นมานะครับอ่าก็เพิ่งเปิดเข้ามานะอ่ะ ไปเลยดีกว่ามั้งไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะแล้วก็ไม่ให้มีเด็กเกเรเกิดขึ้นนะครับไป <laughs> ชิงการ์ด super rare กันนะครับ super rare ไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะ super rare นะครับ เออโอ้โห มึงจะแกร่งไปไหน <laughs> พูดได้คำเดียวเลยว่ามึงจะแข็งแกร่งไปไหนนะครับผมก็จะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนี่ของฉันแข็งแกร่งกว่าของนาย <laughs> แล้วก็เอาน้ำไปสักตัวหนึ่งก็แล้วกันเออโอ้โห แต่เราคงแกร่งกว่าจริงๆ <laughs> แล้วก็เอากินเนื้อสักตัวหนึ่งที่ว่าไม่ต้องจัดจ้านมากก็ได้ เอาที่แบบว่าเออพอดูดูดีๆถูถี่ถูไถ <laughs> จะไหวไหมเนี่ยเวโรซีแรปเตอร์ gen สองนะครับ <laughs> ก็น่าจะได้แล้วแหละน่าจะสกัดอยู่ทุกการเคลื่อนไหวนะครับนี่ ก็พูดไปเรื่อยอ่ะ <laughs> อ่ะลองดูเฮ้ย สามแสนเลยนะไม่ได้ดูนะครับสามแสนเลยนะตะเก๊ ชิบหายพุดพุด เดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมายับผมจะตายไหมเรื่องของเรื่องนะครับ <laughs> โจมตีมันไปเลย ให้มันรู้กันไปว่าใครมันแข็งแกร่งที่สุดหนี <laughs> อีกทีเดียวมึงก็ไปสวรรค์แล้วอย่าบอกให้ เปลี่ยนตัวชัวร์นั่นไงเห็นไหมแล้วผมก็โดนยับไปทีหนึ่ง <laughs> ชัดเจน ไม่ทำอะไรเราด้วยแจ๋วแจมผมก็จะเปลี่ยนตัวก่อนนะครับอืม <laughs> นายโจมตีฉันจะไม่ตายง่ายๆหรอกฉันจะป้องกันเอาไว้โอเค <laughs> ถึงสามก็ล้มแล้วไม่ได้ <laughs> เปลี่ยนตัวเหลือสองชิบหายแล้ว นี่ โอเคยังอยู่นะครับอืมเมื่อกี้ มันเปลี่ยนตัวมันมีสามมันเปลี่ยนตัวมันโจมตีหนึ่งเออเหลือไว้หนึ่งนะครับต้องคิดให้ดีก่อนเปลี่ยนเป็นน้ำนะครับอืม <laughs> มึงเหลือแค่หนึ่ง ถ้าโจมตีสองมันไปเลยนะ คิดดูให้ดีก่อนนะครับ เฮ้ยมันเหลือหนึ่งถ้าโจมตีสองมันไม่ไปมันยังอยู่ผมจะป้องกันสองแล้วกัน โอเค <laughs> เกือบโดนมันลวง คิดผิดไปหน่อย <laughs> มาเลยครับอ่ามันมีสองนะ <laughs> ซุปเปอร์ซอรัสโจมตีสอง เสร็จโจรเสร็จโกเข้าทางสุดๆนะครับผมจะโค่นมันเลยดีกว่าไหมเออไม่ต้องเอามันไว้แล้วครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามแล้วก็ป้องกันหนึ่ง มตายซะโอเคเรียบร้อย คิดว่าเฮ่เราจะล้มไม่ได้เลยพี่เคนะครับไม่ใช่พี่เฮ่มาเลย เวโลซีแรปเตอร์ gen สอง <laughs> โจมตีสี่ลาก่อยอ๋อยังอยู่อ่ะโหนึกว่าลาก่อยไปแล้วโอ้โหเฮ้ยงั้นมึงตาย มันโจมตีเท่าไหร่ตะกี้โจมตีสี่นะครับผมจะโจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็เก็บให้เพื่อนหมดเลย <laughs> ตายซะ เงียบเรียบร้อยเพราะตัวนี้ผมป้องกันไม่อยู่แน่ๆเลย อยู่ไหมไม่อยู่นะ คิดเอาไว้นะ ถ้ามันเออนะมันโจมตีสี่จริงๆด้วย <laughs> มันโจมตีสี่จริงๆด้วยนะครับยิ่งบวก stack เยอะมันก็จะยิ่งบวกอัตราเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเรื่อยๆนะเปอร์เซ็นต์ damage ไปเรื่อยๆนะผมก็จะทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าเก็บไว้ตัวสุดท้ายนะครับ <laughs> กัดซะโอเค <laughs> ฉันรู้ฉันล้มนายไม่ได้อยู่แล้ว เฮ้ยตะกี้ถ้าโจมตีสี่ล้มได้เลยนะถ้าพูดกันตรงๆนะแต่ผมจะไม่เสี่ยงนะเฮ้ยถ้ามันป้องกันสี่ช่างมันใส่เลยเวโลซีแรปเตอร์ <laughs> gen สองโหดจะจะโอ้โหกระโดดเข้าไปงับอืมแปดร้อยแปดสิบแปด <laughs> ชนะไปแล้วโอ้โหตาไม่น่าครบเลยอ่ะ <laughs> มันก็เหมือน ghost เหมือนกันนะครับที่ผมเห็นแวบๆตะกี้อ่านะในการ์ดวิบวับอะ ghost ghost อะ <laughs> อ่ะช่างมันดีฟ้าเข้าไปต่อเลยนะครับอืมเพราะเดี๋ยวจะเสียเวลาไปมากนะเฮ้ยมันมีน้ำที่สุดจะสุดจะป่าเถื่อนแล้วอะชิบหายแล้วเจ้านกตัวนี้ไปตัวหนึ่งครับเฮ้ยนกแทบจะไม่เหลือแล้วอะ <laughs> ทำไงดีวะเนี่ยนกแทบจะไม่เหลือแล้วอะเดี๋ยวก่อนอืมไม่ได้อะการการป้องกันไม่ได้นะครับงั้นผมไม่เอานกไปเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจกระทันหันยังทันไหมเนี่ยอะไรเงี้ยอืม ไม่ได้ damage น้อยเกินเอ้ยไม่ใช่เลือดน้อยเกินไปครับจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะแล้วก็เอา กินเนื้อที่มันแกร่งหน่อยก็แล้วกันก็จะเอาเป็นสไปโนแรปเตอร์ไปนะแล้วก็เอานกไปหนึ่งตัวโอเคอย่างนี้สมดุล <laughs> โอ้โห แข่งสามทีหมดเกือบล้านเลยนะครับอืมป้องกันไว้ก่อนเพื่อความชัวร์นะครับอืมมาเลย พลังโจมตีสองร้อยห้าสิบห้าเลยนะ มีเปอร์เซ็นต์แพ้เหมือนกันนะผมโอเค ไม่เข้าอึด <laughs> เก็บไว้หนึ่งฉันก็ไม่กลัว ฉันเตรียมไว้สู้กับนายอยู่แล้วอืม <laughs> มีสามแล้วใส่เข้ามา โจมตีสองยังอยู่ <laughs> เก็บไปสามเอ้ยไม่ใช่เก็บไปสามป้องกันสามอ่ามันป้องกันหนึ่งนะครับอืมมันก็กลัวตายเหมือนกันแต่ผมโจมตีมันไม่ตายอยู่แล้วตะเกะ <laughs> นายโดนหลอกแล้วมันเป็น step มันเป็น step ของฉัน <laughs> หลงกลแล้วสิท่านานมันมีหกนะครับทีนี้มันใส่ผมเต็มเหนียวแน่ <laughs> ใส่หกโอเค โดนหลอกหืมโดนหลอกเขาอย่างจัง แต่เรานี่สิปัญหาใหญ่เลย <laughs> เออ ก็ล้มได้นะถ้าเอากันจริงๆแล้วจะแต่จะเสีย stack เยอะนะครับผมก็จะเอานกมาเล่นดีกว่า <laughs> แล้วก็หนึ่งสองก็พอแล้วนะครับแล้วก็ ต้องไม่ให้ตายนะอืมต้องไม่ให้ตายนะเพราะว่ายังเหลือน้ำตัวสุดท้ายอยู่นะผมจะป้องกันหนึ่งสอง เลงก่อนสองร้อยเพิ่มขึ้นเป็นสาม ไหวนะมาเก็บสแต็กไว้อย่างเงี้ยอืม กัดเขาให้ <laughs> จะรอดไหมเนี่ยสามร้อยยี่สิบเจ็ดเลยนะ ชิบหายแล้ว <laughs> ถ้า โอ้รอดแน่นอน <laughs> รอดแน่นอนนะอืมมันเก็บไว้หนึ่งนะโอเคเปลี่ยนตัวนะครับชึบอืม <laughs> กัดให้แหลกหนึ่งสอง แล้วก็สามนะครับแล้วเก็บไว้ให้เพื่อนหมดเลยแพ้ไปซะมึงตบก็ให้ไม่งี้กระเด็น <laughs> มาเลย เฮ้ตัวสุดท้ายนะครับอืมมาเลย โจมตีสี่มา จะได้เล่นง่ายๆโอเค แหม ปาฏิหาริย์อะไรก็ต้องเข้าข้างเรามั่งนะครับ <laughs> เป็นไงล่ะมันเป็นสไตล์ที่ฉันได้เรียนรู้มาจากพวกนายนั่นแหละ จัดการมัน บินขึ้นไปฟูบโฉบลงมา ตูม ตัวมันใหญ่จัดๆทีเดียวเลยนะครับกระเด็นไปเลยทีเดียว <laughs> ชนะแล้วโอ้โห โอเค อ่ะจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับจะว่ายากก็ยากนะเพราะว่าเราจะต้องคำนวณสแต็กไฟตรงข้ามนะเพราะว่าพลาดไม่ได้เลยนะเพราะว่าเอามาเอาเลือกไดโนเสาร์มาแบบดูดีจะจัดเลยนะครับแต่ว่าอาศัยแบบว่ายังไงอะอ่าพลิกแพงนิดๆหน่อยๆนะครับหลอกล่อกันไปหลอกล่อกันมานะ ก็เก็บตังค์ก่อนละกันจนเลย <laughs> โดนไปสองยกจนเลยนะครับอ่ะต่อยกที่สามเลยแล้วกัน เออ ต่อเหอะ <laughs> ต่อเหอะเอ้าทีนี้มันไม่ให้เราใช้นกละ ทำไงดีวะเนี่ยเราไม่มีน้ำที่แบบว่ากระจอกเลยพูดตรงๆ <laughs> พูดตรงๆเลยว่าเราไม่มีน้ำที่กระจอกเลยนะครับอืม เอ้ยกดผิดแหมเอะอะก็จะไปล่อเป้าอย่างเดียวสงสัยต้องเอากินเนื้อไปมั่งนะอืมดูท่านะครับอ่ะเอาไปเหมือนมันเลย <laughs> เอาไปเหมือนมันเลยนะครับกินเนื้อแล้วก็แล้วก็ ต้องน้ำไปสักตัวหนึ่งการันตีความชนะนะครับอืม ไหวอยู่อะแล้วก็เอากินเนื้อไปสักตัวหนึ่ง อีกสักตัวหนึ่งก็ <laughs> กัดให้มันแพ้ไปเลยโอเค <laughs> เหมือนกันไม่มีผิด <laughs> เป็นไงล่ะโถ่เอ้ยก็ร่างเดียวกันนะอะ ป้องกันไว้ก่อนเน้นป้องกันอย่างเดียวนะครับ <laughs> ต้องป้องกันให้สุดเลยนะครับ เฮ้ยชิบหายแล้วไง มันเล่นแผนมันมีแผนมันมีแผนอ๋อมันไม่มีแผนนะครับมันก็กลัวเหมือนกันเลยป้องกันตัวเองเฮ้ยมันก็มีแผนนี่ไงเห็นไหมมันยังเก็บไว้หนึ่งนะครับ ไม่โดนกาด ทีนี้มันมีเท่าไหร่แล้ววะ เมื่อกี้มันมีสาม แล้วตาหน้ามันมีสามก็เป็นหกป่ะ ชิบหายแล้วชิบหายจะจัดเลย <laughs> มีหกมันล้มผมได้แน่ผมทำอย่างนี้ดีกว่า อ้าวมันป้องกันหนึ่งชิบหายมีห้าอ่ะโถเอ้ยรู้งี้ป้องกันก็ดีอ่ะ <laughs> แล้วงี้ป้องกันก็ดีโจมตีห้าแน่ๆนะครับไปแล้วผมเงียบ นุ่มล้มไปเลยแหม stack น้อยเกินไปอยากมีเยอะกว่านี้ <laughs> เอออยากมีแปดอะเรื่องของเรื่องนะครับอืมโจมตีหนึ่งโจมตีสองก็พอนะครับแล้วก็ป้องกันหนึ่งสองก็น่าจะไหวแล้วล่ะอ่ามา <laughs> นี่นะเจอห่างที่เป็นครีบของฉันซะหน่อยห่างปลาเลยทีเดียวนะอืม <laughs> ตัวโคตรใหญ่ <laughs> แต่จะทำอะไรได้ ก็ใหญ่แค่ตัวเท่านั้น นั่นไงนั่นไงเริ่มจะทำได้แล้ว <laughs> เอ้าไม่กล้าโจมตีนะครับเหลือสามนะมันเหลือสามผมก็จะเปลี่ยนตัวว่า <laughs> เราก็จะโจมตีหนึ่งสองสามไปเลยแล้วก็เก็บไว้สาม วัดใจตายสิครับอย่างนี้ไม่ตายเว้ยยังอยู่โอ้ตายโหนึกว่าไม่ตายโอเคฉลุยไปแล้วนะครับ <laughs> เหมือนกันไม่มีผิดแต่มันมีหกเลยนะ โจมตีหกไปเลย นั่นไง <laughs> โดนล่อหลอกนะครับอืม <laughs> โอ้โหเสียสไปโนไปแต่ว่าก็ชนะเห็นเห็นนะครับอืมเสียดายสไปโนเหมือนกันนะเนี่ย จัดการมันโบโตสุขัตยามันไว้มันทำเพื่อนเราตายไปสองตัวแล้ว โอ้ทำไมหลังมันเป็นคีบอะไรเต็มไปหมดเลย <laughs> มึงอยู่ในน้ำดีไหมไม่ต้องอยู่บนบกหรอกโอเคเรียบร้อย เป็นหมาน้ำที่สวยงามมาก <laughs> อ่าก็ได้การ์ดเงินอย่างมากมายนะครับติ๊กติ๊กอีกแล้ว <laughs> โคตรเกลียดเลยติ๊กติ๊กเนี่ยเพราะว่าจากสถิติของผมในการติ๊กติ๊กเนี่ยผมไม่เคยได้ไดโนเสาร์ที่แม่งโคตรจะดีเลย <laughs> เอาอะไรก็ได้เพราะว่ามันก็เป็นการ์ดเงินทั้งหมดนะครับเอาตัวที่เราแบบว่ายังไม่มีเลเวลสี่สิบกันแล้วกันถ้าอยากได้ก็คงอยากได้ราชาซอรัสละมั้งหรือไม่งั้นก็พาโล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 ปัต <laughs> ชื่อบ้าอะไรใครเป็นคนตั้งวะพาโลโพโตโตโบโบตัส <laughs> เออนั่นแหละอ่ะเปิด ตึ๊ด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 สเตโก แจ๋วของฟรีดีทั้งนั้นมีเป็นดงแล้ว <laughs> ไอ้สองพันไม่เอานะครับอืม ก็เย็นๆก็เล่นอะไรง่ายๆไปอย่างนี้ไปก่อนนะครับอืมเพราะว่ามันเป็นวันสบายๆที่ไม่มีลีกไงอ่าเรื่องของเรื่องมันเป็นวันสบายๆที่ไม่มีลีกอันนี้ก็เดือดจัดๆตะกี้ไม่เดือดนะครับสบายๆอันนี้เอามาเย็นๆมืดๆแล้วกันถ้าเย็นๆมืดๆผมก็จะทำลงให้นะแต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีเวลาก็จะไว้พรุ่งนี้เช้านะครับอ่ะ ไปไหนๆก็ไหนๆแล้วจากลากันเลยดีกว่าอ่าถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับอ่าสอบถามได้นะอะไรได้ถ้ารู้จะตอบให้นะครับแต่ถ้าไม่รู้ก็คงตอบไม่ได้แหละก็พูดไปงั้นแหละ <laughs> ตอบให้จริงๆถ้ารู้นะครับเออวงเล็บแล้วเกิดว่าใครชื่นชอบยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับอืมแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนส่วนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนไม่ใช่วันนี้ดิตอนนี้อีกแล้วต้องพูดตอนนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>